ครับ สวัสดีครับ ผมอภิวิทย์คัดทัพนะครับ ชื่อเล่นชื่อคิมนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผม อดีตเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยนะครับ ครับผม ผมก็ก่อนที่จะลงน้ำเนี่ยก็ต้องวิ่งเจอทั้งเหงื่อเจอทั้งแดดนะครับ แล้วก็พอลงว่ายน้ำเนี่ยก็เจอทั้งคลอรีน แล้วก็สิ่งสกปรกมากมายครับ เลยทำให้เกิดสิวบนใบหน้าของผมเยอะมาก เช่นสิวอักเสบ แล้วก็เป็นผดเป็นผื่นด้วยนะครับ
สำหรับเคสน้องคิมนะคะ น้องคิมก็เข้ามาปรึกษาในเรื่องของปัญหาสิว ซึ่งการที่จะรักษาเคสสิวให้ได้ผลลัพธ์ดีเนี่ย เราจะต้องรู้จักน้องให้มากก่อน ก็เลยมีการซักประวัติกันนะคะ คือน้องเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ แล้วก็หลังว่ายน้ำเนี่ยจะใช้โฟมล้างหน้าของเพื่อนในการล้างหน้า ทำให้น้องได้ใช้โฟมล้างหน้าหลากหลายยี่ห้อ ซึ่งส่วนตัวน้องเนี่ยก็คือผิวค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะคะ หมอก็เลยต้องแนะนำนะคะ แกมบังคับให้น้องเนี่ยไปซื้อโฟมล้างหน้ามาหนึ่งยี่ห้อ แล้วใช้แต่ตัวนั้นเพื่อที่จะตัดปัจจัยเรื่องโฟมล้างหน้าออกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ น้องก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องตารางเวลาในการซ้อมว่ายน้ำของน้องด้วย เพราะตอนนั้นช่วงที่จะแข่งก็คือต้องซ้อมทุกวันเลยนะคะ ทำให้แผนการรักษาเนี่ยจะต้องสอดคล้องกัน ที่สำคัญเลยคือน้องมีแพ้ยาบางกลุ่มด้วยนะคะ หมอก็จะต้องบริหารความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็ต้องระวัง แล้วก็ต้องคอยติดตามเป็นพิเศษ อย่างช่วงแรกที่ให้ยาก็คือจะถามทุกวันว่าเริ่มมีอาการปวดท้องหรือว่าผดผื่นหรือว่าแพ้หายใจไม่ออกอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ให้ผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนโฟมล้างหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็ดูแล โดยเฉพาะหลังเล่นกีฬานะครับผมก็ต้องเช็ดหน้าล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาพบคุณหมอนะครับ แล้วก็คุณหมอเนี่ยก็จะทำโปรแกรมสิวให้เรานะครับ ผมทำไปได้ประมาณระยะหนึ่งแล้วหน้าของผมรู้สึกว่าดีขึ้นสิวลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ ในความส่วนตัวผมนะครับผมผมคิดว่า Cherbelle Clinic เนี่ย คุณหมอเนี่ยจะปรึกษาเรามีปัญหาอะไรเราจะปรึกษาคุณหมอได้โดยตรง แล้วก็คุณหมอเนี่ยจะแนะนำแล้วก็ช่วยหาวิธีอย่างถูกต้องให้เรานะครับผมแล้วก็คลินิกเนี่ยคนในพนักงานในคลินิกใจดีมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นกันเองมากเลยครับครับผมผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเข้ามา Cherbelle Clinic ครับผมรับรองว่าไม่แพ้คลินิกไหนแน่นอนครับ